กลับมาติดตามครบมุมข่าวในช่วงนี้นะคะถ้าพูดถึงเรื่องความหวังของคนกรุงหลายคนก็ลุ้นกันอยู่นะคะว่ารถไฟฟ้าส่วนต่อขยายหลายเส้นทาง
อืม ค่ะ
เมื่อไหร่จะแล้วเสร็จวันนี้เนี่ยมีความคืบหน้าคุณผู้ชมคะเพราะว่าเราจะเห็นนะคะเริ่มการก่อสร้างเนี่ยหลายจุดด้วยกันที่เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วแล้วก็มีกำหนดระยะเวลาออกมาที่ค่อนข้างชัดเจนอีกหนึ่งประเด็นก็คือการที่คณะรัฐมนตรีนะคะได้มีมติในการอนุมัติการออกพระราชกฤษฎีกาในการเวนคืนที่ดินออกมาหลายจุดนี้เองน่าจะเป็นการยืนยันได้ว่ารถไฟฟ้านั้นมาหาคนกรุงอย่างแน่นอนแต่ว่าแต่ละจุดเนี่ยความคืบหน้าจะเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวต้องไปติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้จากคุณณปภัสกันนะคะตอนนี้หลายคนบอกว่าเริ่มมีความหวังกันแล้ว
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
ค่ะก็ถือว่ามีความหวังนะคะเพราะว่ามติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่
ค่ะ
28 ตุลาคมปีที่แล้วแล้วก็วันที่
ค่ะ
13 มกราคมปีนี้นะคะที่
อืม
ค่ะ
ผ่านมาก็มีเรื่องของที่เกี่ยวกับโครงการรถไฟฟ้าหลายเรื่องด้วยกันหนึ่งในนั้นก็คือการเวนคืนพระราชกฤษฎีกาเวนคืนที่ดินนะคะใน
ค่ะ
4 โครงการด้วยกันใน 4 สีนะคะเดี๋ยววันนี้เรามีรายละเอียดทั้งใน4
ค่ะ อืม
สีรวมถึงความคืบหน้าของโครงการ 4 เส้นทางที่กำลังก่อสร้างในตอนนี้ด้วยค่ะ
ค่ะเพราะจริงๆหลายคนเนี่ยกำลังมีความหวังแต่อีกหลายคนก็กังวลอยู่เหมือนกันนะคะว่าจะโดนเวนคืนที่ตรงนั้นหรือเปล่าเดี๋ยวไปติดตามกันค่ะ
ค่ะ
เชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับประชาชนนะคะที่กำลังเฝ้ารอโครงการรถไฟฟ้านะคะเพื่อลดปัญหาการจราจรที่ติดขัดอยู่ในตอนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโครงการรถไฟฟ้าที่กำลังจะใกล้เข้ามาทุกวันแล้วนะคะแล้วก็มีในส่วนของที่กำลังใช้บริการอยู่ไม่ว่าจะเป็น MRT BTS หรือว่า Airport Rail Link ก็ยังไม่สามารถที่จะช่วยในเรื่องของปัญหาการจราจรในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลได้ดีเท่าที่ควรนะคะวันนี้ค่ะก็เลยมีในส่วนของความคืบหน้าในส่วนของโครงการรถไฟฟ้าที่กำลังก่อสร้างอยู่รวมถึงการเวนคืนในส่วนของโครงการรถไฟฟ้า 4 เส้นทางที่จะมีการเวนคืนในเร็วๆนี้ค่ะ จากมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 28 ตุลาคม 2557 นั้นนะคะมีการออกพระราชกฤษฎีกาเวนคืนที่ดินใน 4 เส้นทางประกอบด้วยโครงการไฟฟ้าสายสีเหลืองช่วงลาดพร้าวสำโรงค่ะโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มฝั่งตะวันออกช่วงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยมีนบุรี รถไฟฟ้าสายสีชมพูช่วงแครายมีนบุรีและสายสุดท้ายค่ะสายสีเขียวช่วงหมอชิดสะพานใหม่คูคตนะคะเรามาลงรายละเอียดในแต่ละเส้นทางกันค่ะว่าจะมีการเวนคืนยังไงบ้างนะคะเส้นแรกค่ะในส่วนของสายสีเขียวช่วงหมอชิดสะพานใหม่คูคตนะคะได้มีการประมูลกันไปแล้วโดยอยู่ระหว่างการต่อรองราคาก่อสร้างทั้ง 4 สัญญาค่ะระยะทางอยู่ที่ 18.4 กิโลเมตรนะคะจำนวน 16 สถานีค่ะมีผู้ถูกเวนคืน 162 แปลง สิ่งปลูกสร้าง 275 หลัง จุดเวนคืนนะคะจะเป็นจุดขึ้นลงของสถานีแล้วก็ศูนย์ซ่อมบำรุงค่ะเราก็จะเริ่มต้นกันจากที่จุดเชื่อมต่อ BTS ที่หมอชิดนะคะไปตามแนวถนนพหลโยธินผ่านหน้าห้างเซ็นทรัลค่ะแล้วก็ผ่านซอยพหลโยธิน 24 นะคะจะเป็นสถานีแยกรัชโยธินค่ะแยกซอยเสนานิคมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะกรมป่าไม้โรงเรียนบางบัวนะคะกรมทหารราบที่ 11 อนุสาวรีย์หลักสี่ค่ะซอยพหลโยธิน 57 ซอยสายหยุดนะคะหน้าตลาดยิ่งเจริญโรงพยาบาลภูมิพลค่ะพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศกม.ที่ 25 นะคะแล้วก็หน้าสถานีตำรวจคูคตค่ะซึ่งจะเป็นที่ตั้งของอาคารจอดรถนะคะใช้งบลงทุน 58,861 ล้านบาทแล้วก็มีค่าเวนคืน 7,863 ล้านบาทค่ะมีพื้นที่ที่ถูกเวนคืนค่อนข้างมากนะคะก็คือบริเวณสถานีกม. 25 และสถานีคูคตนะคะเพราะว่าต้องตัดผ่านพื้นที่ของเอกชนส่วนพื้นที่อื่นๆนะคะก็จะเป็นในส่วนของ พื้นที่ของภาคเอกชนของข้าราชการของภาครัฐจะเป็นหลักนะคะเอกชนจะมีไม่มากนักนะคะ ส่วนในอีก3สายที่เหลือนั่นก็คือสายสีเหลืองสายสีชมพูแล้วก็สายสีส้มฝั่งตะวันออกนะคะอยู่ระหว่างรอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะซึ่ง3สายนี้นะคะพระราชกฤษฎีกาเวนคืนที่ดินก็ได้ออกมาแล้วเรียบร้อยเพื่อรองรับในเรื่องของการก่อสร้างของโครงการทั้ง3เส้นทางนั่นเองค่ะ มาดูโครงการสายสีชมพูช่วงแครายมีนบุรีค่ะระยะทาง 36 กิโลเมตรนะคะมี 30 สถานีลงทุน 58,264 ล้านบาทค่ะมีค่าเวนคืน 4,000 ล้านบาทนะคะแนวเส้นทางค่ะก็จะเริ่มต้นที่ศูนย์ราชการจังหวัดนนทบุรีค่ะจะเชื่อมกับสายสีม่วงนะคะผ่านโรงพยาบาลทรวงอกค่ะซอยติวานนท์ 35 แยกสามัคคีนะคะซอยติวานนท์ 4-6 หัวมุมแยกปากเกร็ดนะคะปากเกร็ด 28 ทางเข้าเมืองทองค่ะซอยแจ้งวัฒนะ 14 หน้ากรมการกงสุลนะคะซอยแจ้งวัฒนะ 5-7 วงเวียนหลักสี่เชื่อมสายสีเขียวค่ะแล้วก็เข้าถนนรามอินทราค่ะยาวไปตลอดเส้นเลยนะคะโดยมีสถานีหน้าห้างเซ็นทรัลสะพานข้ามแยกลาดประเขาค่ะแล้วก็มีฟู้ดแลนด์มยลาบนะคะวัชรพลรามอินทรา 40 ค่ะมีคูบอนหน้าห้างแฟชั่นไอแลนด์แล้วก็ใกล้ทางเข้าสวนสยามบางชันนะคะเศรษฐบุตรบำเพ็ญแล้วก็ตลาดมีนบุรีค่ะจุดสุดท้ายจะใกล้แยกร่มเกล้าค่ะเชื่อมกับสายสีส้มก็จะมีการเวนคืน 280 ไร่ค่ะ แล้วเรามาต่อกันด้วยสายสีส้มฝั่งตะวันออกกันบ้างค่ะช่วงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยถึงมีนบุรีนะคะได้ยืดระยะทางจาก 20 กิโลเมตรเป็น 21.2 กิโลเมตรไปถึงสุวินทวงศ์ค่ะรูปแบบการก่อสร้างนะคะเป็นการยกระดับ 9 กิโลเมตร แล้วก็ใต้ดิน 12.2 กิโลเมตรมี 17 สถานีลงทุน 610,325 ล้านบาทค่ะมีค่าเวนคืน 6,410 ล้านบาทโครงการค่ะก็จะเริ่มจากศูนย์วัฒนธรรมนะคะแล้วก็หน้าห้างเอสพลานาดต่อไปยังที่สถานีรฟม.พระราม 9 ค่ะแล้วก็เข้ายังปากซอยวัดพระราม 9 นะคะเข้าหน้ารามอินทราค่ะหน้าห้างเดอะมอลล์หน้ามหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะหน้าสนามกีฬาราชมังโรงพยาบาลรามคำแหงค่ะแยกลำสาลีหน้าห้างบิ๊กซีซอยรามคำแหง 92-94 ใกล้หมู่บ้านสัมมากรนะคะหน้าโรงเรียนเตรียมอุดมน้อมเกล้าหน้ามิตรทีแล้วก็หน้าวัดบางเพ็ญใต้ต่อไปที่ซอยรามคำแหง 184 ค่ะ แล้วก็ต่อด้วยสะพานข้ามคลอง2ต้นนุ่นแล้วก็ใกล้แยกสุวินทวงศ์นะคะมีการเวนคืนที่ดิน 594 แปลงแล้วก็อาคาร 222 หลังด้วยกันค่ะ มาต่อกันที่โครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองค่ะช่วงลาดพร้าวสำโรงนะคะระยะทาง 30.4 กิโลเมตรค่ะมี 23 สถานีลงทุน 56,110 ล้านบาทนะคะมีการเวนคืน 8,736 ล้านบาท แล้วก็แนวเส้นทางค่ะก็จะเริ่มเชื่อมจากรถไฟฟ้าใต้ดินที่แยกรัชดาลาดพร้าวนะคะแล้วก็เข้าเส้นลาดพร้าวเข้าไปยังปากซอยภาวนาค่ะโชคชัย 4 ลาดพร้าว 65 หน้าอิมพีเรียลเวิลด์หน้าโรงเรียนบางกอกศึกษาค่ะแล้วก็ใกล้เดอะมอลล์บางกะปินะคะแล้วก็เข้าทางด้านทิศใต้ของแยกลำสาลีค่ะแยกศรีกรีฑาแยกธัญญะช้อปปิ้งพาร์คนะคะแล้วก็ต่อด้วยศรีนครินทร์ 38 สวนหลวงร.9 ศรีอุดมแล้วก็เลี้ยวไปทางด้านขวาของถนนเทพรักษ์นะคะแล้วก็เข้าหน้าปากซอยหมู่บ้านทิพวรรณก็สิ้นสุดที่แยกสำโรงค่ะมีที่ดินแล้วก็อาคารที่จะต้องรื้อถอน 184 หลังด้วยกันค่ะ พื้นที่ที่จะเวนคืนเหล่านี้นะคะได้ผ่านกระบวนการการรับฟังความคิดเห็นมาแล้วนะคะก็จะมีด้วยกัน3รอบด้วยกันค่ะเพื่อที่จะได้แนวทางที่ประชาชนได้ผลที่เดือดร้อนน้อยที่สุดนั่นเองนะคะแล้วก็หลังจากนั้นค่ะก็จะได้แน่ชัดว่าจุดไหนที่จะต้องถูกเวนคืนบ้านนะคะแล้วก็สิ่งที่จะทำให้บ้านคุณรู้ได้แน่ว่าบ้านคุณถูกเวนคืนหรือเปล่านั่นก็คือเอกสารจากการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยค่ะหรือว่ารฟม.นะคะซึ่งเราไปฟังเสียงกับทางรักษาการรฟม.กันค่ะ
ก็คือทางเจ้าพนักงานเวนคืนก็จะมีหนังสือไปแจ้งอย่างท่านนะครับเพื่อจะขอเข้าสำรวจนะครับขอความร่วมมือจากทุกท่านที่อยู่ในแนวเขตเวนคืนที่ดินนะครับแล้วก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยช่วยกรุณาให้ความร่วมมือกับตัวเจ้าพนักงานเวนคืนที่มีหนังสือแจ้งนัดหมายไปนะครับแล้วก็ เข้ามา ติดต่อกับเราตามหนังสือที่แจ้งนะครับก็จะมีหนังสือแจ้งไปประมาณ2 ครั้งด้วยกันนะครับแล้วก็เป็นการรักษาสิทธิ์ของท่านด้วยนะครับแล้วก็ การให้ ข้อมูลกับเจ้าพนักงานเวนคืนเหล่านั้นเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ในการที่ทำให้ ท่านได้รับความสะดวกแล้วก็ได้รับความแม่นยำในการกำหนดราคาค่าทดแทนเวนคืนนะครับตามกฎหมายซึ่งท่านมีสิทธิ์ ที่จะได้รับค่าทดแทนเวนคืนเต็มที่ตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ
ส่วนเส้นทางนะคะที่อยู่ในกระบวนการรับฟังความคิดเห็นค่ะก็มีในส่วนของสายสีม่วงใต้ช่วงเตาปูนราชบุรณะนะคะตอนนี้ยังก็ไม่สรุปเส้นทางว่าจะเป็นอย่างไรนะคะแต่ว่าก็มีเส้นทางหนึ่งก็คือสายสีส้มฝั่งตะวันตกค่ะก็คือช่วงศูนย์วัฒนธรรมตลิ่งชันอันนี้รับฟังความคิดเห็นเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเมื่อเดือนพฤศจิกายนนะคะ3รอบด้วยกันก็คือเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วและที่สุดท้ายก็คือในส่วนของบอร์ดรฟม.ก็ได้มีมตินะคะ2ครั้งด้วยกันอาจจะมีความแตกต่างกันก็คือครั้งแรกเนี่ยก็คือให้ในส่วนของแนวเส้นทางเดิมก็คือเข้าในส่วนของทางประชาสงเคราะห์ค่ะแต่ว่าเมื่อวานนี้เองนะคะก็มีการเปลี่ยนแนวเส้นทางในส่วนของการเข้าไปสู่ถนนพระราม 9ค่ะเพื่อลดผลกระทบจากประชาชนนะคะวันนี้เรามีรายงานในส่วนของเรื่องนี้ค่ะ
การเวนคืนที่ดินของโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มฝั่งตะวันตก ช่วงตลิ่งชันมีนบุรี จุดที่มีปัญหากับชาวบ้านในพื้นที่จุดหนึ่ง คือสถานีราชปรารภที่ต้องเวนคืนบ้านเรือน 51 คูหา ซึ่งจุดนี้ประชาชนรวมตัวกัน โดยคนรุ่นใหม่หาข้อมูลจากโครงการรถไฟฟ้าเส้นอื่นๆทั้งในและต่างประเทศ การหารือกับนักวิชาการ วิศวกร เพื่อหาทางออกแทนการค้านหัวชนฝาไม่ให้ถูกเวนคืนเพียงอย่างเดียว
ก็ความสำเร็จก็มาจากพลังของพวกเราที่สู้กันมาตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะจนถึงปีนี้ แล้วก็ทางคสช.ก็ได้รับเรื่องร้องเรียนจากพวกเรา ทางเราก็ไปร้องเรียนขอให้ท่านยุบรวมราชปรารภไปไว้ที่บริเวณแยกจตุรทิศ เพราะว่าถ้าไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยความเดือดร้อนตรงนี้ก็จะไม่เกิดขึ้น แล้วก็ลด ค่าใช้จ่ายของการก่อสร้างลดการเวนคืน
อีกจุดหนึ่งคือบริเวณประชาสงเคราะห์จุดนี้มีการเวนคืนเป็นจำนวนมากเพราะใช้วิธีการขุดและฝังกลบแทนการขุดเจาะทำให้เกิดการคัดค้านของคนในพื้นที่จนเกิดทางเลือกในการเบี่ยงเส้นทางและลดสถานีลงจากเดิม สถานีรางน้ำเข้าเส้นวิภาวดีเป็นสถานีดินแดงเข้าประชาสงเคราะห์และตัดเข้าสถานีศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยก็ให้เป็นสถานีรางน้ำเข้าสู่ถนนดินแดงและถนนพระราม 9โดยเกิดสถานีใหม่เป็นสถานีเคหะดินแดงต่อไปยังสถานีพระราม 9เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า MRT สถานีพระราม 9ในปัจจุบัน
อยากให้รฟมเนี่ยได้ตระหนักว่าถ้าการสร้างรถไฟฟ้าเที่ยวนี้ถ้าไม่ผ่านชุมชนเราแล้วเนี่ยไปสร้างเส้นที่2เนี่ยหนึ่งประหยัดงบประมาณของแผ่นดินเนี่ยก็อีกจำนวนหลายเหมือนกันนะครับก็อยากให้ทางผู้ว่าคนใหม่เนี่ยอยากให้ผู้ว่าคนใหม่เนี่ยได้พิจารณาดูบนความเดือดร้อนเนี่ย
แต่สุดท้ายผลการประชุมคณะกรรมการการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือบอร์ดรฟม.เมื่อวันที่ 6 มกราคมที่ผ่านมาสรุปว่าแนวทางยังคงยึดแนวเส้นเดิมโดยได้ลดผลกระทบจากชาวบ้านลงจาก 300 ครัวเรือนเหลือ 130 ครัวเรือนซึ่งบอร์ดจะลงเจรจากับชาวบ้านที่คัดค้านให้ได้ข้อยุติในเดือนกุมภาพันธ์นี้ขณะที่ชาวบ้านก็จะมีการรวมตัวกันเพื่อคัดค้านแนวเส้นทางการก่อสร้างในวันที่ 18 มกราคม การคัดค้านการเวนคืนส่วนหนึ่งมาจากความเข้าใจไม่ตรงกัน โดยเฉพาะการประเมินราคาที่ดิน โดยรฟม.ระบุประเมินตามราคากรมธนารักษ์ในปัจจุบัน และใช้ราคาที่ดินในท้องตลาดมาพิจารณาด้วย อีกทั้งยังเพิ่มให้อีก30%และหากไม่พอใจราคาที่ประเมินก็สามารถอุทธรณ์ได้ที่กระทรวงคมนาคม และต่อด้วยฟ้องร้องต่อศาลปกครองได้
การพัฒนาเมืองนะคะก็ต้องมีคนกลุ่มหนึ่งที่เสียสละเพื่อคนหมู่มากค่ะแต่ว่าก็ต้องเห็นใจคนกลุ่มนี้ด้วยนะคะเนื่องจากว่าเขามีความผูกพันในพื้นที่อยู่กันตั้งแต่รุ่นปู่ย่าค่ะดังนั้นนะคะการลดผลกระทบให้เกิดได้น้อยที่สุดรวมถึงให้ค่าตอบแทนที่คุ้มค่าก็น่าจะเป็นทางออกหนึ่งที่ทุกฝ่ายสามารถยอมรับได้ค่ะ ค่ะเรามาดูถึงความคืบหน้าในโครงการที่กำลังก่อสร้างอยู่บ้างนะคะ4เส้นทางด้วยกันค่ะมาดูสายแรกค่ะสายสีเขียวช่วงแบริ่งสมุทรปราการนะคะมีความคืบหน้า46% เปิดให้บริการปี 2560 ค่ะสายสีน้ำเงินช่วงหัวลำโพงบางแคบางซื่อท่าพระค่ะคืบหน้า58% เปิดให้บริการปี 2560 สายสีม่วงช่วงบางใหญ่บางซื่อความคืบหน้า97% นะคะแล้วก็เปิดให้บริการต้นปี 2559 ค่ะเลื่อนจากเดิมที่เปิดในปลายปี 2559 นะคะแล้วก็สายสีแดงช่วงบางซื่อรังสิตของการรถไฟแห่งประเทศไทยค่ะความคืบหน้าสัญญาที่1 15% สัญญาที่2 27% ก็เปิดให้บริการในปี 2560 ค่ะ นี่แหละค่ะก็คือในส่วนของความคืบหน้าโครงการรถไฟฟ้าต่างๆนะคะที่จะมีส่งผลกระทบต่อการเติบโตของคนกรุงเทพและปริมณฑลนะคะซึ่งเรามีความเห็นค่ะจากคุณสัมมาคีตสินค่ะผู้อำนวยการศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ไทยถึงความเติบโตในพื้นที่ต่างๆในกรุงเทพและปริมณฑลค่ะ
5 ปีข้างหน้า จำนวนสถานีจะเพิ่มขึ้นจากปัจจุบันที่มีไม่ถึง70สถานีเนี่ยกลายเป็น200กว่าสถานี ก็แสดงว่าอัตราการเร่งความเร็วของการของพัฒนาการเนี่ย5 ปีข้างหน้าจะมากเป็นประมาณอย่างน้อย3 เท่าของ15 ปีที่ผ่านมา เราก็จะเห็นพัฒนาการของที่อยู่อาศัยเกิดขึ้นมากมาย ตามแนวรถไฟฟ้าอนาคต สองส่วนก็คืออนาคตส่วนหนึ่งคือกำลังก่อสร้างอยู่ และใกล้เสร็จ ก็คือเช่นสายสีม่วงที่วิ่งจากบริเวณแครายรัตนาธิเบศร์ข้ามไปบางใหญ่นะครับซึ่งใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วในเชิงโครงสร้างนี่น่าจะเกิน 90% แล้ว น่าจะเปิดให้บริการได้ อาจจะเป็นปลายปี 59 อะไรประมาณนี้ อีกเส้นหนึ่งคือสีน้ำเงิน ซึ่งเป็นเส้นทางที่เชื่อมกรุงเทพฝั่งตะวันออกกับกรุงเทพฝั่งธนบุรี อันนี้ก็มีการ ก่อสร้างมีความคืบหน้าไปพอสมควรล่าสุดเนี่ยอุโมงค์ลอดใต้น้ำแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งเชื่อมต่อสองฝั่งก็บรรจบกัน นะครับสองเส้นนี้เราก็จะเห็นโครงการเกิดขึ้นค่อนข้างมากในช่วงประมาณ 2-3-4 ปีที่ผ่านมา เช่น แนวรัตนาธิเบศเนี่ยเราก็เห็นการเปิดหน่วยคอนโดใหม่เนี่ยปีหนึ่งประมาณ10,000 หน่วย10,000 หน่วยทั้ง4 ปีที่ผ่านมานั้น4 ปีก็ประมาณ 40,000 กว่าหน่วย พูดถึงสายสีแดงเนี่ยสายสีแดงก็มีการก่อสร้างอยู่เช่นกันนะบางซื่อไปรังสิตก็มีการก่อสร้างอยู่เช่นกันแต่ช่วงเส้นบริเวณนี้ จำนวนโครงการก็อาจจะน้อยหน่อยนะครับหรือถ้ามีเนี่ยก็ไปถึงโซนใกล้ๆรังสิตที่ปทุมธานี ซึ่งก็จะมี โครงการคอนโดมิเนียมราคาค่อนข้างถูกราคาต่ำกว่า1 ล้านบาทถ้าจะหาก็หาได้บริเวณนี้ ส่วนโครงการอนาคตที่ยังไม่ได้เริ่มก่อสร้างเลย นะอยู่ในขั้นตอน การออกกฎหมายการออกกฎหมายเวนคืนนะครับซึ่งเป็นข่าวไปเมื่อไม่นานมานี้ประมาณ 3-4 เส้นทางเนี่ยนะ ได้แก่สีเหลืองสีชมพู สีส้มนะครับแล้วก็ สีเขียวที่วิ่งต่อขยายจากหมอชิดไปคูคตนะครับเส้นเหล่านี้ก็กฎหมาย เวนคืนเมื่อออกมาแล้วมีการเวนคืนเมื่อไหร่ ก็จะเริ่มมีการ ก่อสร้างเป็นระดับไป เส้นทาง อนาคตเหล่านี้ซึ่งยังไม่เริ่มการก่อสร้างเนี่ยจำนวนโครงการก็ยังมีน้อยหรือแทบไม่มีเลยหรือมีก็ หรือว่าผู้บริโภคเนี่ยยังไม่สามารถใช้ประโยชน์จาก การเดินทางได้ เส้นตรงนี้ก็ต้องให้เวลากับมันไปอีกประมาณสัก 3-4 ปี
โครงการรถไฟฟ้าต่างๆนะคะที่กำลังก่อสร้างอยู่แล้วก็ที่จะมีการก่อสร้างในอนาคตนะคะส่งผลถึงราคาที่ดินแต่ละปีนี้ก็เติบโตถึง10%เลยทีเดียวค่ะโดยเฉพาะพื้นที่ที่อยู่ใกล้แนวรถไฟฟ้านะคะซึ่งก็ส่งผลให้เรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการที่อยู่อาศัยนะคะจากเดิมเนี่ยคอนโดมิเนียมเนี่ยนะคะอยู่ประมาณ50 ต่อ 50สำหรับบ้านที่อยู่พื้นราบนะคะแต่ปัจจุบันค่ะมีคอนโดมิเนียมถึง80%แล้วก็พื้นราบนี่ร้อยละ20เท่านั้นค่ะ ค่ะแล้วก็ใครที่กำลังเตรียมพร้อมนะคะในเรื่องของการเตรียมที่อยู่อาศัยนะคะแนวรถไฟฟ้าน่าจะเป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวค่ะรวมถึงคนนะคะที่จะรู้ว่าตัวเองอยู่ในแนวเวนคืนหรือเปล่าก็สามารถตรวจสอบได้ที่หน่วยงานไม่ว่าจะเป็นรฟม.หรือว่ารฟท.ที่เป็นหน่วยงานก่อสร้างนั่นเองค่ะ
คือเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยผลกระทบเกิดขึ้นแน่ๆสำหรับพื้นที่ที่อยู่ระหว่างการดำเนินการก่อสร้างนะคะในเรื่องของปัญหาการจราจรอะไรก็แล้วแต่ว่าประโยชน์เนี่ยเกิดขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอนกรณีที่รถไฟฟ้าเนี่ยสามารถเชื่อมต่อการเดินทางได้ในหลายจุดเลยทีเดียว
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวตอนนี้อาจจะต้องไปหาดูพื้นที่นะคะบริเวณที่จะก่อสร้างรถไฟฟ้าตอนนี้นี่ขึ้นกันเยอะเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ